ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็มาพบกับคลิปดีมีสาระจากช่องชัยยาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับจะมาแนะนำท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะเก็บรูปเอกสารนะไฟล์เอกสารหรือ ไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรต่างๆนะครับถ้าหากท่านผู้ชมเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ จะเป็นไฟล์ที่ใหญ่มากบางบางคนนะครับส่ง รูปภาพมานี่ความจุความละเอียดของรูปนี่เยอะมากนะครับนะดังนั้นเราสามารถที่จะเก็บรูปภาพ หรือไฟล์เอกสารนะครับนะแต่บอก วิธีการเก็บ เอกสารหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ไม่ต้องเปลืองเนื้อที่โทรศัพท์เราแต่เปลืองเนื้อที่ของเซิร์ฟเวอร์ของ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ เขานะครับนะครับก่อนอื่นครับก็ต้องมาที่ เข้าไปคำว่า ไลน์ ก่อนนะครับนะเช่นเคยนะครับนะผมก็ยกตัวอย่าง อ่าอันนี้เป็นประจำนะครับนะก็คือ นี่คือเข้ามาที่ ไลน์ นะครับนะ นะครับ เราก็เข้าไปแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับนะ พอเข้ามาเสร็จนะครับนะ อ่า ไลน์ กลุ่มไหนเพื่อนคนไหนที่เขาส่งเอกสารที่เขาอะไรเราก็เข้าไปในในกลุ่ม ไลน์ ที่เราต้องการเก็บเอกสารนะครับนะในที่นี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างอ่าเช่นเคยนะครับมาก็คือยกตัวอย่างของ อ่าแอปพลิเคชันอ่า ไลน์ ของเพื่อนที่ชื่อว่าชัยยานะครับนะ อ่าสมมุติว่า ผมเข้าไปในนี้นะครับ เข้าไป แล้วผมต้องการที่จะเก็บเอกสารนะสมมุติว่าเอกสารฉบับนี้นะครับนะเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารที่สำคัญนะครับนะที่ผม วงกลมไว้แดงๆนะครับนะผมต้องการที่จะเก็บไว้ แต่ จะเก็บยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เปลืองเนื้อที่ ตามมานะครับนะ ก็ไปกดที่นะครับนะ ให้ท่านผู้ชมนะครับนะ ไปกด แช่ไว้ที่รูปภาพเช่นเดิมนะครับนะ ไปกดแช่ไว้ที่รูปภาพนะครับ นะก็กดแช่ ปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับนะ พอกดแค่แช่ไว้นะท่านผู้ชมก็จะเห็นเมนูนะครับเมนูนะครับเมนูนะครับนะ เมนู คำว่าคลิปเห็นไหมครับนะ คำว่าคลิปขึ้นมานะครับนะ ให้ท่านผู้ชมนะครับนะ ไปกดคำว่าคลิป นะครับนะเขาก็จะขึ้นมานะครับนะ ต่างจาก คลิปนะหมายถึงการเก็บเอกสาร เก็บไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บอะไรต่างๆนะครับนะ คลิป ก็ให้ผู้ชมนะครับนะมากดคำว่าคลิปหนึ่งนะครับคลิปหนึ่งนะครับนะ พื้นที่ในการเก็บเขาก็จะบอกว่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในคลิปหนึ่งนะครับนะ อ่าทีนี้เวลาเราจะใช้ใช้ยังไงนะครับพอเราเก็บแล้วเนี่ยนะบางคนอาจจะใช้ไม่ได้ก็มาที่นี่เลยครับนะก็ไปที่ขีด นะ ไปที่ขีดสามขีดด้านบนนี้ครับนะเนี่ยครับนะ ตรงด้านนี้ด้านบนเนี่ยครับนะ ไปที่ขีดสามขีดนะ แล้วเราก็กดที่ขีดสามขีดนะมันก็จะขึ้นมานะครับนะ อ่า ในนี้ก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับนะเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมาเก็บอยู่ตรงนี้ครับนะเก็บอยู่ตรงรูปแล้วก็วิดีโอนะเหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมสอนนะครับนะ ก็จะไปอยู่ที่เก็บที่วิดีโอ กับรูปนะครับนะซึ่ง ในคลิปนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วเราเปิดมาเลยเห็นรูปนี้ครับเนี่ยนะครับเนี่ยที่ ที่เราเก็บภาพเก็บถ้าเราจะส่งต่อก็ด้านล่างนะครับมีคำว่าแชร์มีคำว่าลบมีคำว่าเซฟได้หมดเลยนะครับนะแต่ณที่ผมสอนอยู่เนี่ยคือการเก็บโดยที่เราไม่ต้องเปลืองเนื้อที่ในโทรศัพท์ของเรานะครับนะฉะนั้นเราจะต้องเก็บรู้จักเก็บวิธีเก็บนะบางคนเครื่องทำไมอืดจังเลยนะครับเครื่องพื้นที่น้อยอยู่แล้วนะครับก็เก็บโดยวิธีนี้นะง่ายที่สุดนะครับนะ คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็ พบกับคลิปหน้านะครับ คลิปดีมีสาระต่อไปเพื่อที่จะ ได้นำเสนอแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม